เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรี ทรงเปิดอาคารเมธีวิศิษฏ์ซึ่งจัดสร้างขึ้นเป็นอาคารเรียนรวมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามอาคารอันหมายถึงอาคารแห่งความเป็นเลิศของนักปราชญ์และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ชื่ออาคาร โดยออกแบบให้มีความทันสมัย ส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการด้านเทคโนโลยีและดิจิทัล ภายใต้ธรรมชาติที่ร่มรื่น มีห้องเรียนต่างๆ เช่น Art Studio Digital Art ห้องประชุม และอาคารยิมเนเซียม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย วัฒนธรรมไทย และประวัติศาสตร์ไทย นิทรรศการโครงการ We Give We Share ซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน การปลูกผักแบบอควาโพนิกและไฮโดรโปนิกส์ช่วยประหยัดพื้นที่การปลูกไม่ปนเปื้อนสารเคมีต่างๆ การส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง และนิทรรศการศิลปะจีน ภาษาจีน โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษา ใช้หลักสูตรผสมระหว่างหลักสูตรสหราชอาณาจักร และหลักสูตรสิงคโปร์ที่มีชื่อเสียงด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยแปดสิบสาม คน